วันนี้ให้ท่านได้ ชมการทดสอบรองเท้าเทรลครับ รองเท้า trekking Vibram Five Finger รุ่นที่ชื่อว่า SPYRIDON EVO นุ่มสบายเท้าครับ โดยเฉพาะช่วงหลังเท้า ที่ไม่บีบรัดนะครับ ส่วนพื้นนั้นก็ เกาะได้ดี สำหรับพื้นผิวที่ลื่นๆ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ก็มีข้อควรระวัง บางครั้ง ผิวดินอาจจะ ออกไปทั้งพื้น ก็นำไปสู่การลื่น แต่การยึดเกาะดีครับ นี่คือรองเท้า Vibram Five Finger รุ่นที่ชื่อว่า SPYRIDON EVO นะครับ ถือโอกาส รีวิวนำมาให้ชมกัน ในการวางเท้าในการ เคลื่อนที่ ไปยังพื้นที่ต่างๆนะครับ ตามสภาพผิว เหมาะสำหรับการ ใช้งาน ในเส้นทางเทรล เดินป่าเดินเขา มีรากไม้ ก็เหมาะครับ แนะนำ สำหรับผู้ที่สนใจ SPYRIDON EVO จะใช้วิ่งก็ได้ครับ แม้จะไม่มี support แต่ก็มี เรื่องของการป้องกัน ปลายเท้า ฝ่าเท้าส้นเท้านะครับ แบบนี้ก็ต้องระวังครับมีโอกาสจะ ลื่นทั้งแผ่นนะครับ เขายึดเกาะดีก็จริงครับแต่ว่า ก็ต้องประเมินหน้างานอีกทีหนึ่งว่า พื้นผิวเป็นอย่างไร ครับ พื้นผิวมีการเปียกการ ลาดเอียง เหมือนกับจุดนี้ครับ จุดนี้จะ มีความเอียง แบบนี้ได้ ครับนี่นะครับเป็นลักษณะของ การใช้งานจริงครับนำมาฝากทุกคน Vibram Five Finger Spyridon Evo เผื่อท่านสนใจ การใช้งานก็ ตัวที่รัดจะเป็นตัวนี้ ครับ แบบง่ายๆมีแถมมาในกล่องครับ แถมมา2ชุด ชุดตัวรัดตัวนี้นะครับเป็นเส้นตัวนี้ ครับฝ่าเท้า พอ เจอโคลนเจอ ดินก็จะประมาณนี้ หวังว่าจะช่วยประกอบการ ตัดสินใจนะครับสำหรับท่านที่ มองหา SPYRIDON EVO ต่างจาก V-Trail ตรงที่ V-Trail 2.0 ตรง V-Trail เขาจะ โครงสร้างเขาจะแข็งมากกว่านี้นะครับ ความยืดหยุ่นจะต่างกัน เพราะเราวิ่งไกลๆเป็น100 โลก็ ต้องการความ ยืดหยุ่นของส่วนที่คุมฝ่าเท้า ถ้าบีบรัดมากเกินไปก็ กิโลละนิดละหน่อยพอวิ่งเป็น100 โลก็ นำไปสู่เท้าบวมได้ครับ ผมเคยใช้ V-Trail วิ่ง100 กิโลนะครับก็เลย ได้เห็นสภาพการสะสมความ เค้นความเครียดของเท้า ที่ผ่านการบีบรัด แต่ถ้านุ่มๆแบบนี้นะครับ นุ่มๆสไตล์นี้ เราไปได้ไกลเลยครับ วิ่งเทรลระยะกลางระยะไกลได้อย่างดี อันตราก็คงจะสบายมากๆครับ การวางเท้าต่างๆการเกาะต่างๆก็ ทำได้ดีครับ ขอบคุณที่ติดตามชมการรีวิว SPYRIDON EVO Vibram Five Finger รุ่นนี้นะครับ มีสีนี้แล้วก็มี อีกสีหนึ่งเป็นสีดำนะครับ เผื่อท่านต้องการ สไตล์ของตัวเอง สีดำก็สวยครับ ถุงเท้าก็ใช้ถุงเท้าแยกนิ้ว ครับ นี่คือวิธี เสมือนเท้าเปล่า สถานที่ทดสอบอยู่ที่เขาหลวง สุโขทัยครับ ที่มาทดสอบวันนี้นะครับ ครับให้ท่านได้ชม อย่างครบถ้วนทุกมุม ทุกมิติของรองเท้า SPYRIDON EVO Vibram Five Finger ครับ